จุงกาซึมไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม เสียงเครื่องสูบมาแล้วฮะ วันนี้มาสูบสระจับปลาในดงของ ดงบัวนะครับผมดงดอกบัวนี่แหละฮะ ซึ่งก็ต้องดูเพราะว่าไม่ได้สูบมา 3-4 ปีด้วยกันนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันละกันนะครับผม
อุ้ยปอกเลยลูกปอก
โดนเครื่องแล้ว
ยาวนะไปดูดิ
<laughs> ยะเรามีปลาดินกันแล้วครับ ลึกครับรอบนี้ ทำไมการสูบของเราถึงเย็นละ มีสิทธิ์น่าจะพรุ่งนี้เช้าครับถึงจะได้จับครับ แต่ก็ต้องรอลุ้นอีกรอบหนึ่งครับว่า โคลนจะลึกขนาดไหนแล้วก็การจับจะยากกันหรือเปล่าฮะ ข้างฝั่งน้ำที่มาก็จะมีน้องควายเนี่ยมานอนตรงนี้แหละครับ <laughs> มีน้ำได้ลงช่วงนี้ครับ ดูท่าทีก็คงไม่นานนะครับน่าจะมีฝนตกมาเรื่อยๆนะครับ เลยต้องทำการสูบสระก่อนละกัน นะฮะบรรยากาศชิวๆยามเย็นๆวันนี้ครับอย่างนี้ก็คงจะไม่ได้จับครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าครับผม ติดตามกันต่อครับ ครับผมมาสู่วันต่อไปครับของการสูบสระจับปลาในห้วยนี่แหละครับ ในสระนี่แหละครับ สระบัวของเรา ซึ่งก็ตอนนี้ใกล้แล้วครับผม นะฮะอีกสักแป๊บๆน่าจะได้ลงจับกันซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะ โคลนน่าจะลึกครับผมโคลนน่าจะลึกอยู่ ยังไงติดตามผลงานกันครับผมว่าเป็นเช่นไรครับ นี่แหละครับยามเช้าวันนี้ ใกล้แล้วครับผม ใกล้แล้วครับผม แต่เช้าที่ดูแล้วนี่โคลนเราได้ใจมากครับเกือบครึ่งนะฮะครึ่งเอวเลยทีเดียว วิธีการหาวันนี้ก็ต้องลุ้นนะว่ามันจะยังไงดี เพราะว่ามันลึกมากครับตอนนี้ก็ เอาเขียวนี่เกี่ยวเอา ดอกบัวใบบัวออกมาก่อนนะครับ ลุ้นอีกรอบนึงครับอีกสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะแห้งกันแล้วจะได้เห็นผลงานครับผมว่าเป็นเช่นไรครับ โอ้ นี่ครับผมหอย มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้ ดูดิฮะ ใหญ่จริงใหญ่จริง นี่เก็บได้เรื่อยๆนี่ใช่สักว่า2 วันก็พอได้เป็นเมนูแซ่บๆแล้วครับ ตอนนี้ทีมงานเริ่มลงกันแล้วนี่ครับผม <laughs> เดี๋ยวชายโกะเรากลิ้งแล้วครับเรียบร้อย <laughs> โคลนเยอะมากครับ แน่นอนว่ะ ปลานิลเริ่มได้แล้วครับผม โคลนมันลึกครับ น้องโบเรานี่ <laughs> กว่าจะก้าวแต่จะก้าวได้ คลานมาแล้วครับผม โอ้ <laughs> ได้ไหม อ๋อ <laughs> โอ้ย เฮ้ยน้องโบอีกนึงแล้วเนี่ย อึ๊บ ฮึบ โอ้ ได้ไหมนั่นได้ไหมนั่นโอ้ เอาเอาเต็มตา เอาละ สองพี่น้องก็เริ่มนะครับ ยกเลยยกเลยเออนั่น ไปแล้วนะไปแล้วนั่น เออนั่น <laughs> ข้างหลังอะข้างหลังอะ นี่มาถึงฝั่งแล้วเร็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 ว นี่ฮะปลานิลทั้งนั้นเลยครับผม เยอะอยู่เยอะอยู่นี่ครับ พญานาคเราลงไม่ได้ครับรอบนี้ก็ต้องวิทย์โดยวิธีการนี้เอา เราก็จะใช้พวกสุ่มอะไรฮะในการหาข้างๆเอาครับส่วนเด็กน้อยสองคนนี้ก็ สองพี่น้องนี่ก็จะหาฝั่งนี้เป็นปลานิลเป็นปลาอะไรนี่แหละ <laughs> ได้ตัวหนึ่ง ไหนเด็กชายโก้อยู่ไหนเมื่อกี้นั้น จับตัวปลาขึ้นมาด้วยเนี่ยนะเออนะ โอเคเอาไปเดี๋ยวปลามันจะตายเร็ว เนี่ยต้องคลานแนวนี้เอาครับ เพราะโคลนเราลึกมาก ปลาดุกครับผมตัวใหญ่อยู่รอบนี้ ตอนนี้ปลาขยงเยอะครับ ก็ต้องตักเอา ฮึบ นี่ ปลาขยงเยอะมากตัวใหญ่ๆด้วย นี่ครับผม เราว่าสระนี้นี่ลึกมากครับทำให้ ที่โคลนนะฮะทำให้การเอาปลานี่ยากมากครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานแล้วก็จบกันเลยดีกว่าเพราะว่าคงอีกนานนะฮะกว่าจะ เสร็จกว่าจะแห้งและอีกอย่างหนึ่งปลาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับรอบนี้ ไหนๆก็มาถ่ายแล้วก็เลยเก็บบรรยากาศของ การจับปลาในบ้านๆนี่แหละครับรวมถึงน้องๆน้องโบน้องโกะด้วยนะครับในการจับปลาที่แกแบบชอบมากๆช่วงปิดเทอมนี่ครับ โอเคผมเดี๋ยวไปดูผลงานแล้วก็จบกันที่นู่นเลยแล้วกันนะอู้
แม่กาเจ็บ
ปลาเกมพื้นเนาะ
รู้สึก
ปลาขยงปลาขยง
แล้วก็มาสกาเจ้า
พูดว่า ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
ตัวใหญ่ๆปลาขยง ดื้อแล้ว ฮึบ นี่โอ้ <laughs> นี่ครับผมปลาดุกยักษ์ของเรา ตัวใหญ่ จริงครับ นี่ฮะ มาฐานมากดู โห เกือบเต็มฝ่ามือ ตัวใหญ่ๆ โอเคครับเริ่ม
และนี่ก็คือผลงานของเราครับ
ใหญ่กา
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ศิวะ ศรีแก้วขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า จุงกาเซมไซ สวัสดีครับ